สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ เข้ามายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้พามาดูเจ้า Hino FC4J สมอเงินครับ เข้าใหม่ รถมาจากนครนายกนะครับ เจ้าของรถขับมาส่งที่บ้าน นะครับ ขับมาเองเลยตั้งแต่ 2-3 วันก่อนนะ ทีนี้ผมก็รีวิวในเพจไปแล้วแหละ เพจ Top TNT ท๊อปแท๊ป TNT นะครับ รีวิวไปแล้ว รอบหนึ่งตอนที่ยังไม่ทำสี นะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ดูหลักฐานว่ารถคันนี้สีมันก็ยังสวยอยู่ อันเดิม แต่มันจะมีรอยด่างนะครับ ผมก็เลย เก็บให้ดีกว่า ถ้าเกิดใครซื้อไปก็จะได้ว่าพอไปให้ญาติดู ก็จะได้แบบ เนียนๆตาหน่อย สมมติว่า ได้ไปแล้ว ญาติก็จะบอกว่าโอ้ยทำไมสีสันมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เราก็พ่นให้ ผมบอกเลยนะ70%ซื้อรถเพราะสี นะครับ สีสวยไว้ก่อนผู้หญิงอ่ะ ข้างในไม่รู้แหละ แต่ว่าขอให้สีสวยไว้ก่อน นะครับ เก็บไม่ใช่เก็บแบบรวบๆนะครับเราก็เก็บหนาเลย 2-3 รอบ ทีแรกมดแดงพ่นเอาไว้ไม่หนาเท่าไหร่ผมก็มาซ้ำอีก นะครับ ซ้ำอีกนี่ คันนี้เป็นรถ ปี 44 นะครับ ปี 44 นะ เก็บรายละเอียดให้อย่างดี ยางหน้ายางใหม่ ดีสโตน เรเดียนยางในนะครับ มดแดงไปเอาขอบน็อตมาใส่ดู ขอบน็อตได้บ้านอ่ะ เดี๋ยวขอบน็อตมาใส่ เหลือหรือเปล่าไม่รู้นะ ให้มดแดงไปหาดูก่อน กองตัวนี้ก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ปกติดำปีหลีเลย ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนตัวแยกใหม่นะครับ ตัวแยกไม่ดี เปลี่ยนใหม่ มันแยกน้ำมันไม่ขึ้น ทำให้รถไม่มีแรง นะ ก็เปลี่ยนใหม่ ถ้าตัวแยกรั่วเนี่ย มันก็ทำให้รถไม่มีแรงนะ มันรั่ว เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย พวงมาลัย power เกียร์ 5 สปีด เครื่อง ฮีโน่ JO5C 140 แรงม้าในเล่มนะ กระบอกดัม6ตันแกนใหญ่นะครับ เป็นดัม4 เมตร กระบะ 4 เมตร ระแนงฝาข้าง 60 มิเนียมนะครับ รวม ระแนงบนก็ 90 นะครับผม แต่มีตำหนินะ มีตำหนิเสา หลังนะครับ เสาหลัง น่าจะต้องตัดทิ้งเลย ไม่สวย นะครับ ตัดออกตัดแก้ประมาณเนี้ย แล้วก็ตัดข้างนอกข้างในตัดทิ้งเลยเพราะว่าระแนงนี้มันเชื่อมมาอยู่ แล้วก็ตัดประมาณนี้แล้วก็เชื่อมต่อลงประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องเอาออกฝาท้ายเอาไว้ที่เดิม ไม่ต้องทำให้มันเรื่องมากเราตัดออกปุ๊บเราก็เชื่อมค้ำเอาไว้ก่อนตอนที่เราจะตัดเราเชื่อมค้ำไว้ก่อนเลย ไม่งั้นก็เชื่อมไปอย่างนี้ เชื่อมไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ค้ำลง ค้ำลง นะครับตัดเสาออกการมันเคลื่อนไงพอตัดเสาออกแล้วก็เชื่อมกลับแล้วก็ตัดไอ้ที่เราค้ำออกนะครับ ทำไม่ยากหรอกเปลี่ยนเสาหลังไม่ต้องถอดฝาท้ายด้วยซ้ำนะ ไม่ต้องถอดนะครับ ไม่ถอดก็ได้ค้ำเอาไว้ตัดออกแต่ก่อนจะตัดออกเนี่ยเราเชื่อมค้ำก่อน เชื่อมค้ำแล้วก็เชื่อมลง เชื่อมลงนะครับ กันมันเคลื่อน นะครับ เสาหลัง รถขนทรายนะครับ ฝาท้ายเขาทำมาใหม่แล้วไม่ต้องห่วง หนาเปิดเลยฝาท้าย ได้โชคต้นเบลเลอร์เลย ฮีโน่เนี่ยเขาจะเป็นเสื้อเพลาใหญ่อยู่แล้วนะฮีโน่ จุดเสียของฮีโน่ก็คือดอกจอก นะครับพวกรถแรงๆพวก 7E 8E แต่พวก FC4J พวกนี้ไม่เป็นไรหรอกขับไปเลยกระชากไปเลย เขาข้างก็ทนดอกจอกก็ทนเพราะว่าแรงมันไม่ถึงขนาดนั้น พวกเฟรมดำพวกกระบอกนะครับมั่นใจได้เลยใหญ่หึก ดำเกษตรเลยครับดำ6 ตันแกนใหญ่แกน80 มิล นี่ครับ เก็บรายละเอียดให้หมดครับ เจ็ตซีไม่บวมไม่หักนะครับรับประกัน ถ้าผมกล้าซื้อเข้าก็คือไม่มีหักแน่นอนไม่มีบวมแน่นอน ถ้าหักบวมราคาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าการซื้อขายรถเนี่ยเราต้องดูให้ดีก่อนเราจะซื้อ สมควรว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ถ้าเราซื้อเข้าไม่แพงเราก็อย่าขายแพง นะครับไม่ใช่ว่าซื้อเข้า เท่านี้ขายไม่ดูรถตัวเองเลยประมาณนี้ก็ไม่ได้ นี่พ่นให้หมดแล้วครับพ่นเก็บให้หมดเลย นี่ก็ติดตั้งไอ้ น็อตดุมน็อตล้อ พ่นเก็บ สีรถเนี่ยมีแตกมีบวมนะครับ ดูข้างหลังนี่ มีแตกมีปูดบวมตามอายุการใช้งานนะครับผมนี่ มีรถ หลายปีแล้วนะครับ นี่ ปูดบวม ปูดบวมจากสีโป๊มันดันขึ้นมานะ ไม่ใช่ว่าเป็นสนิมข้างในนะ ประตูก็มีบุบนะครับตรงนี้เขาบอกว่าลูกน้องเขาเปิดประตูแล้วฟาด เปิดประตูแล้วยกหัวฟาดเนี่ยยกหัวแล้วมันฟาดลงไปอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็นี่ครับตามสเต็ป ภายในอู้ แสบตา นี่ครับภายใน ครบดี อุปกรณ์ครบนะครับ พื้นผมก็ปูให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง เครื่องดีครับนิ่ม คันเร่งไว คันเร่งไวครับแรงแน่นอน สำหรับคนที่หารถ ราคาไม่ถึง500,000นะครับ400,000 500,000ก็นี่แหละตัวเลือกที่ดี ราคา350,000นะครับ ก็คือราคาเนี้ย จะ แทบจะงดต่อรองแล้วแหละเพราะว่าผมพ่นสีให้หมดสีไป หลายพันละ เนี่ยพ่นสี หมดสีไปเยอะมาก6 ลิตรอ่ะเอา2กระป๋องอ่ะ6 ลิตร กระป๋องละ3 ลิตร หมดไป2กระป๋องครับ CCJ พร้อมใช้งานเลย เอาไปนี่สามารถวิ่งได้เลยนะรถคันนี้นะเพราะเขาเจ้าของเขาขับมาจากนครนายกนะครับปั๊มใหญ่นะครับ GO5C 140 แรงม้าครับ ปั๊มใหญ่ พ่นสีฉ่ำเมาเลยครับ สีนี่ ฉ่ำๆเลยอ่ะ ไม่ใช่พ่นแบบบางๆนะพ่น2 รอบ 3 รอบอ่ะ ครับที่แรกให้มดแดงพ่นไปมันบางเกินผมก็ซ้ำอีก พอซ้ำอีกก็มาเก็บรายละเอียดอีก อันนี้สียังไม่แห้งก็เหยียบขึ้นไปนั่นนี่เนาะ ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่พ่นเมื่อวาน เหยียบขึ้นไปทาเพลากลางเพลากลางพ่นไม่ ละเอียดก็ให้ขึ้นไปทาเก็บให้เรียบร้อย สีไม่มีบวมแน่นอนครับ สวยงาม ใต้ดงใต้ดำเฟรมสวยครับเฟรมดำสวย ทนถึกแน่นอน แหนบหลังเสริมมา ไม่ต้องห่วงเอาไปแบกได้เลย ดูแหนบเสริมสิ1 2 3 4 3 3 4ตัวแหนบตัวยาวเนี่ย ขายตามสภาพครับ ตามสภาพนี้แหละ ทีแรกก็ว่าจะไม่ทำสีหรอก ที่ถ้าเกิดว่าซื้อไปญาติโกโหติกามาดูก็จะบอกว่าโอ้ย ซื้อรถอะไรขี้เหร่แถมเงินต้อง300,000 กว่าบาท ก็เลยอ่ะเก็บช่วงล่างไปยกดำขึ้นก็พอให้มันดูมีเงามีราศีสง่าราศีหน่อย นะครับแต่เช็ดสีแตกไม่แตกก็คงจะดูเป็นอยู่เนาะคนที่มาซื้อเนาะก็คงจะดูเป็นอยู่เนาะ เนี่ยดามไม่ดามก็คงจะดูได้อยู่เนาะ โทรศัพท์ผมก็เครื่องละ 4-5 หมื่นผมก็ว่าชัดอยู่นะ ผมก็ว่าผมลงทุนอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องคิดเลขมาถ่ายคลิปนะบางคนพ่อค้าบางคนโอ้โหถ่ายคลิปกลัวเขาเห็นรายละเอียดแล้วไงไม่รู้ ถ่ายคลิปมัวจนไม่เช็ดหน้าจอ ถ่ายรูปแบบทีเนี้ยกล้องเวียนอยู่เงี้ยเนี่ยถ่ายเวียนอยู่เงี้ยเนี่ยเดินไปอยู่เงี้ยเนี่ย เดินไปเดินไปอันนี้ครับนี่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 ครับนะครับนี่หัวครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ พ่อค้าบางคน <laughs> นี่ครับจะไม่รู้จะรีบไปไหนนี่ครับนี่ครับผมยังดูไม่ละเอียดเลยนี่ครับคัสซีครับครับนี่ครับครับดำครับนี่ครับครับ โอ้ผมงงเลย <laughs> ผมยังไม่ได้ดูเลยคัสซียังไม่ได้เห็นเลย โอ้โห ผมก็อยากบอกว่าพี่ถ่ายให้ผมดูแบบช้าๆหน่อยดิ อย่างน้อยๆก็ให้ก่อนที่จะเดินทางไป200-300 โลเนี่ยให้ผมได้มั่นใจหน่อยสิ เนี่ยช้าๆอย่างเงี้ยซูมเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยดูเดี๋ยวว่าคัสซีแตกหักหรือเปล่า ช้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยถือนิ่งๆช้าๆอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> เผาองค์ไม่เอฟอะไรไม่ให้ดูเลยเวียงอย่างเดียว อันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้รีวิวครับเพราะว่าทำยังไม่เสร็จใส่ไฟทงไฟท้ายใหม่ เปลี่ยนออกอันนี้โครงมันไม่สวย เวลายกดำมันงัดดินนะเบี้ยวหมดเลย มันงัด รถไถชนก็งัดหมดเลย เวลายกดำขึ้นเนี่ยมันจะงัดลงข้างล่าง ก็เลยทำเป็นแบบตายตัวเลยเชื่อมออกมา ผ้าบงผ้าใบก็จะไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเสร็จรีวิวให้ดูครับคันนี้สวยแน่นอนรับประกันสวย คันนี้แต่เก็บไว้ก่อนของดี รีวิวไปทีละคัน <laughs> เพราะตอนเนี้ยทำไมรถมันถึงอยู่สภาพนี้รู้ไหม เครื่องล้างอาฉีดผมพังอยู่เป็นเกือบเดือนเกือบ2 เดือนแล้วเนี่ยไม่เสร็จ เนี่ย ส่งไปซ่อมที่ชัยนาท กระจัดกระจายไม่เสร็จเลยเครื่องล้างผม30,000 กว่าบาทซื้อมาเกือบ20 ปีแล้ว ตั้งแต่พี่ฟิล์มยังเล็กๆเครื่องนี้นะ หัวอิตาลีด้วยหัวขีดมันอะ ทีนี้พวกซีลอะไรมันกรอบส่งไปรอบนึงแล้ว เอามาใช้ได้ประมาณ3 เดือน แตกอีกก็เลยส่งไปเคลมนะครับเคลมฟรี เขารับประกันไงปีหนึ่ง ถังลมก็ซื้อมาใหม่ เอาให้ครบ ง่ายๆนะ ก็มีรถอีกนะครับอีกคันหนึ่งก็ยังไม่รีวิว120นั้นก็รอล้างเหมือนกันยังไม่พ่นสีเพราะว่าเครื่องล้างอัดฉีดเราพัง ผมก็ซื้อมาแล้วแหละสั่งแล้วแหละตอนเนี้ย10,000ยังมาไม่ถึง สั่งมาสำรองไว้ถ้าเกิดตัวนี้พังอีกก็ เอาคือมันช่วยๆกัน นะครับทำได้ช่วยกัน คันนี้ก็สวยนะเปลี่ยนยางแล้วนะ6 เส้นยางลายบั้งนะครับ นี่ยสีสวยๆเลยไม่มีหักมีดามแน่นอนเครื่องสวย มาแดงยกเครื่องดูยกหัวดู ยกหัวให้ดูคันนี้คร่าวๆก่อนเรียกน้ำย่อยไปก่อน ภายในสวยเดิมนะครับ สวยเดิมกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมด นี่ 4HL ครับ150แรงยังไม่ล้างนะครับนี่ได้มายังไม่ล้างเลย หม้อน้ำเอาไปล้างแล้วครับหม้อน้ำดำปีหลี ให้เต้เอาไปคือประเด็นอะเอาให้เต้ เอาไปวิ่งที่บ้านนะครับ ทีนี้หม้อน้ำรั่ว นะครับลูกหม้อน้ำเดิมรั่วแล้วก็ไปซื้ออันใหม่มาแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนี่ลูกเดิมมาดูลูกเดิม อันนี้ผมพูดกันตรงๆเลยนะการซื้อขายรถ อันไหนเราเปลี่ยนให้ดีขึ้นแล้วก็บอกลูกค้าไปเลย เราเปลี่ยนอันไหนดีไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนบอกลูกค้าเลยอันนี้แผงมันล้มเยอะจัด นี่นะ นี่ แผงมันขาดมันล้มมันเยิน มันเนี่ยมันรั่วนี่ ชนกองดินมามันรั่ว ก็เปลี่ยนซะ นี่อันเดิมมัน ผมก็ไปซื้อมา 4,000 ซื้อลูกนั้นมา 4,000 แล้วก็ไปล้างอีกรวมไปแล้ว 4,000 กว่า นะครับ ยอมมันก็ต้องยอมซื้อแหละบางที เพื่อลูกค้าเอาไปใช้เราก็อยากให้เขาใช้แบบดีๆหน่อย ไม่ใช่โกโลโกโสนะครับ สลับทางน้ำนะครับให้มันตรงทาง ปกติทางมันอยู่ทางนี้ สลับไป นี่ครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันเสร็จก่อน นี่ยังไม่ล้างเลย ได้มายังไม่นั่นเลยเขาจอดเอาไว้ปีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมล้างดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกที เสริมแหนมหน้าขึ้นอีกหน่อย นะครับ สวยแน่นอนคันนี้ ใต้หัวมันสวยอยู่แล้ว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ